บรรยากาศที่กรมประชาสัมพันธ์ในวันนี้นะครับ <coughs> ก็ยังคงคลาคล่ำไปด้วยประชาชนที่เดินทางมา เพื่อยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับ ห้าพัน บาท หลังจากในส่วนของเว็บไซต์นั้นได้ปิดการให้บริการไปแล้วก็จะเหลือที่จุดที่กรมประชาสัมพันธ์นะครับเป็นจุดสุดท้าย สำหรับประชาชนที่ยังไม่สามารถลงทะเบียนได้หรือ ต้องยื่นทบทวนสิทธิ์เพิ่มเติมนะครับก่อนในวันพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายในการให้บริการณที่จุดนี้ครับ ซึ่งในส่วนนี้บริเวณนี้นั้นก็แน่นไปตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับยังคงมีประชาชนทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่องก่อนเจ้าหน้าที่เปิดให้บริการในเวลาประมาณ แปดนาฬิกาครับ ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ที่เดินทางมาก็ยังคงเป็นประเด็นในส่วนของเลขบัตรประชาชนนะครับ สี่หลักสุดท้ายไม่ถูกต้องเลยไม่สามารถทำการลงทะเบียนได้จึงต้องเดินทางมา ด้วยตัวเองที่กรมประชาสัมพันธ์นะครับเพื่อยื่นเรื่องกับทางภาครัฐและให้เร่งดำเนินการให้นะครับ ซึ่งการแบ่งจุดของเจ้าหน้าที่เองก็ตั้งแต่บริเวณด้านหน้านะครับที่เป็นโต๊ะ รับเรื่องนะครับก็จะเป็นเก้าอี้ให้ประชาชนได้นั่งรอเพื่อกรอกข้อมูลนะครับ หลังจากผ่านจุดคัดกรองมาแล้วก็จะมายืนบริเวณจุดนี้ครับ ก็เป็นบริเวณท้าย ด้านหลังนะครับที่ประชาชนจะทยอยเดินทางเข้ามา บริเวณ ซอยอารีสัมพันธ์นะครับด้านข้างกระทรวงการคลังครับเพื่อเข้าสู่จุดคัดกรองบริเวณนี้นะครับตรงบริเวณด้านหน้าประตูของกรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งบรรยากาศวันนี้ก่อนวันสุดท้ายก็ยังคงหนาแน่นนะครับประชาชนยังคงทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งท้ายแถวเองก็สุดประมาณบริเวณตรงนี้นะครับซึ่งจะเป็นด้านหน้าริมฟุตบาทกรมประชาสัมพันธ์พอดีครับ ซึ่งหลังผ่านจุดคัดกรองนะครับก็จะมายืนรอเจ้าหน้าที่บริเวณด้านหลังอาคารนะครับ โดยเจ้าหน้าที่ก็จะมีการแจกเอกสารในส่วนของการเตรียมการกรอกข้อมูลนะครับ ซึ่งหลังการลงทะเบียนแล้วนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการแจกคูปองนะครับเพื่อ จัดเตรียมนะครับอาหารไว้ให้สำหรับผู้ที่เดินทางมาลงทะเบียนในวันนี้ในการยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับ ซึ่งประชาชนที่เดินทางมารับอาหารยังจุดนี้ก็จะเป็นผู้ที่ลงทะเบียนเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะนำคูปองจากด้านในมารับอาหารบริเวณนี้ ก่อนแยกย้ายเดินทางกลับบ้านนะครับ มาตั้งแต่กี่โมงครับคุณป้ามาตั้งแต่กี่โมงครับ
ตีห้าครึ่ง
ตีห้าครึ่งอ๋อเพิ่งเสร็จช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาที่เราลงทะเบียนไม่ได้เป็นเพราะอะไรครับที่มาวันนี้
มันทบทวนสิทธิ์ไม่ยอมขึ้นอะไรคะเจ้าหน้าที่ก็ไม่มาตกลงตั้งแต่ยี่สิบสองอะค่ะ
อ๋อ ก็เลยต้องเดินทางมาเอง
จ้าก็เลยมันไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะไรเลยอยู่เหมือนเดิมรอเจ้าหน้าที่ก็แล้วอะไรก็แล้ว ก็เลยต้องมาเอง
ขอบคุณครับ
จ้า
ซึ่งช่วงนี้ก็เวลาประมาณ แปดนาฬิกาเศษนะครับประชาชนที่เดินทางมาที่เสร็จยังจุดบริเวณการยื่นเรื่องทั้งหมดนะครับก็มาตั้งแต่เวลาประมาณ ห้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ ขอเน้นย้ำนะครับในส่วนของประชาชนที่จะเดินทางมานั้นในการยื่นทบทวนสิทธินั้นในวันพรุ่งนี้ครับ จะเปิดจุดให้บริการจุดนี้ที่กรมประชาสัมพันธ์นะครับบริเวณซอยอารีสัมพันธ์ติดกับกระทรวงการคลังในวันพรุ่งนี้ เป็นวันสุดท้ายนะครับ ซึ่งประชาชนก็ยังคงทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็จะใช้เวลารอคิวประมาณ สอง ชั่วโมง ถึง สาม ชั่วโมงครับ ซึ่งท้ายแถวก็อยู่ยังบริเวณจุดนี้นะครับ บริเวณทางเข้าด้านหน้ากรมประชาสัมพันธ์ เมื่อต่อคิวรอด้านนอกก็จะต้องผ่านการสแกนตรวจวัดไข้นะครับ จากนั้นเองก็จะมารอเข้าคิวบริเวณด้านหลังก่อนนะครับเป็นช่วงแรก ในการยืนรอ บริเวณจุดนี้นะครับ ก่อนที่หลังจากการยืนรอบริเวณจุดนี้แล้วก็จะเป็นในส่วนของโซนให้นั่งรอนะครับเพื่อรับเอกสาร แล้วก็กรอกข้อมูลเบื้องต้นนะครับจากเจ้าหน้าที่ ซึ่งก็จะแบ่งเป็นแถวนะครับแล้วก็ในส่วนของบริเวณนี้นั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ คอยอำนวยความสะดวกให้บริการครับ จุดนี้นั่นเองก็จะเป็นจุดที่ กรอกเอกสารเบื้องต้นนะครับ หลังจากนั่งรอคิวนะครับบริเวณจุด ที่กรอกเอกสารที่เป็นเก้าอี้เสร็จแล้วนั้นก็ จะเป็นโต๊ะให้บริการด้านหน้าเพื่อรับเรื่องนะครับที่ประชาชนเดินทางมาในวันนี้ครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดสุดท้ายนะครับที่เป็นจุดรับเรื่องร้องเรียนนะครับ ก่อนที่จะเสร็จสิ้นกระบวนการทุกอย่างแล้วก็รับคูปองอาหารนะครับเพื่อเดินทางไปยังจุดรับอาหารบริเวณ ทางด้านหน้าของประตูครับ ซึ่งในส่วนของจุดรับเรื่องร้องเรียนจุดนี้นะครับจะเปิดให้บริการในวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายครับ และหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานกลับเข้าไปครับ